เราก็มาตั้งค่าตรงนี้ต่อนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ มาหาคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ โทรศัพท์แต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีคำว่าตั้งค่าเพิ่มเติมประมาณนี้นะ คลิกเข้าไปครับ แล้วเราก็มาหาคำว่าการเชื่อมต่อ OTG นะครับ แล้วก็กดเปิดนะ เปิดปุ๊บ ตรงนี้นะครับ เสียงและการสั่นนะครับ คลิกที่เสียงและการสั่น เสร็จแล้วก็มาดูข้างล่างนี้นะครับ ดูเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมหรือว่าเครื่องโทรศัพท์บางยี่ห้อบางเครื่องอาจจะเขียนว่าอื่นๆ แล้วก็คลิกเพิ่มเติมอื่นๆเข้าไป แล้วเราก็คำว่าอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับ คลิกเข้าไป ถ้าของใครที่เป็นเลือกอัตโนมัติอย่างนี้นะ ให้เราคลิกแล้วเรามาเลือกเป็นใช้อุปกรณ์รอบข้าง หรือโทรศัพท์บางเครื่องเรียกว่าใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะขึ้นว่าใช้อุปกรณ์รอบข้างหรืออุปกรณ์เสริมนะครับ